ครับเข้าสู่ช่วง KS Investment Academy ครับ
ครับหรือช่วงกระดานดำเหมือนเดิมที่ไม่ดำแล้ว
วันนี้เป็นอย่างเช่นเดิมเหมือน 2 อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับยังเป็นกระดานอิเล็กทรอนิกส์และคุยกันเรื่องของ
<laughs> ครับ อย่างเช่นเดิม ครับผม อ่า
Product ผลิตภัณฑ์
ELN
ELN นะครับ
หลายสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมาจะคุยตอนตลาด
ครับ
sideway หรือว่า sideway แบบขึ้นนิดๆนะครับก็จะมีผลตอบแทนที่พอสมควร
ครับ ครับ
แล้วสัปดาห์นี้เป็นเรื่องอะไร
สัปดาห์นี้เป็นเรื่องเดิมอยู่แต่เรามีการที่จะใส่เครื่องปรุงเข้าไปใน
อ่า ฮะ ครับ
Product ให้มากขึ้นนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเจอกับดร.เอ
อ่า ครับผม
ดร.
ครับผม
สุทธิสิทธิ์แจ่มดีนะครับ
ครับผมเชิญเลยครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้มีอะไรใหม่
มันมีคำถามเมื่อคราวที่แล้วเราคุยกันเมื่อที่แล้วคุณต้นผมก็เลยเกิดคำถาม
ครับ อืม ครับ อืม
ว่าเฮ้ยพอไปศึกษาดีๆนะเอาอย่างนี้เวลาเราตกลงกันว่าถ้าหุ้นลงเนี่ยเราจะได้หุ้นถูกไหมราคาหุ้นลงเนี่ยเราจะได้หุ้น
ครับ แต่ไม่อยากได้หุ้น
ปรากฏว่าถ้าหุ้นลงไปเรื่อยๆเนี่ยเราต้องซื้อในราคาที่กำหนดไว้ไงเราต้องได้หุ้นในราคาที่กำหนดไว้
ใช่
ใช่ครับ
เช่นปตท.เงี้ยเราตกลงกันไว้ที่ 300ลงมาเหลือ250ผมก็ต้องไปได้ที่
อ่า ครับ อ่า อ่าฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
300ถูกไหมเอาอย่างนี้โอ้โหผมก็ขาดทุนกัน
อ่า
บานเลยนะนั่นในความเป็นจริงนะ
คือไม่ อยากได้หุ้นอยากได้ตังค์ <laughs> ตรงนี้ยังไงนี่คืออันที่หนึ่ง
แต่ว่าคราวนี้จะปิดความเสี่ยงได้ไหม นี่ที่หนึ่งว่าเฮ้ยเป็นไปได้ไหมว่าผมไม่ขอแบบลงไปเรื่อยๆแล้วขาดทุนอ่ะ
อัน ครับผมนะ
อ่า
ผมแบบขอปิด limit ไว้หน่อย
อีกแบบหนึ่งแบบผมคือแบบที่บอกว่าโอเคขาขึ้นน่ะเราซื้อหุ้นถูกตัวแล้วนะครับปรากฏว่าขึ้นเยอะเลยก็ได้แค่ได้ไม่นิดเดียวเองซื้อหุ้นดีกว่า
เอาซื้อหุ้นดีกว่า ซื้อหุ้นดีกว่า
จะป้องกันยังไงจะซื้อ product ยังไงดร.เอเชิญเลย
อ่า
มา
ได้ครับเป็นคำถามที่ลูกค้าถามเสมอ
ฮะ
คลาสสิกใช่
ครับผม
คลาสสิกมากคลาสสิกมาก
ไหมคำถามคลาสสิกคลาสสิก
<laughs> แต่
ผม
งั้นเดี๋ยว
ว่าหลายคน
ไปนั่งคิดแล้วเอ๊ะ
แต่หลายคนไม่รู้หลายคนไม่รู้เป็น
อ่า นะครับงั้นเดี๋ยว
product นี้
มาดูภาพกัน
ครับ
วิธีทำยังไง
ว่า
เชิญแตะคุณกวีแตะมาแล้ว
ครับผม
ผมนี่ผมไม่ได้แตะเลยนะผมแค่
ไวมากเลยฮะไวมาก
<laughs> โอเคมาว่าไง
เราเริ่มกันอย่างนี้ครับคือ
ครับ
ครับ
สินค้าตัวที่เราคุยกันมานะ
อืม
ครับ
ครับเรียกว่า Blue Note เนี่ย
ก็คือตัวนี้
อืม
ตัวนี้เลย
ครับ
เลย
นะครับแล้วถ้าจำได้เมื่อกี้ที่ทาง พี่ต้นพี่กวีบอก
อืม
ได้เป็นหุ้นหรือได้เป็นเงินสดก็ได้
ครับอืม
ถูก
แต่ว่าเอาของพี่วีก่อนเมื่อกี้บอกซื้อแล้วขาดทุนลงไปลึกๆเนี่ย
อืม อ่าฮะ
มันดูขาดทุนไม่จำกัดแต่กำไรจำกัด
คือได้
อืม
คือได้หุ้นในราคาที่เรากำหนดไว้แต่ปรากฏว่าราคาลงมาเยอะมาก
อ่าฮะ
อ่า
รู้งี้ซื้อหุ้นดีกว่า
ใช่
ไม่
ซื้อหุ้นเองดีกว่า
ลุงนี้ใช่ลุงนี้ต่ำกว่านั้น
ใช่ไหมไปซื้อต่ำกว่านั้นดีกว่า
เพราะฉะนั้นก็คือนี่ครับทางหลักทรัพย์กสิกร
ครับ
ออกมาอีกประเภทหนึ่ง
อืม
ออกมาอีกประเภทหนึ่ง
นะครับเราเรียกว่า Blue Protect
อ่า
ตอนที่จะขาดทุนที่ไม่จำกัดเนี่ย
อ๋อ
ครับ
ตัวนี้นะครับเหมือนจะมี option อยู่ข้างใน2ตัวแล้วมันจะ
อ๋อ
โอ้
จำกัดขาดทุนให้ได้ด้วย
ครับผม
พูดง่ายๆถ้าปตท.ลงมาต่ำกว่า300 ลงไปเหลือ250
อ่า อ่าฮะ
ผมอาจจะไม่จำเป็นต้องมาขาดทุนถึง 250
ครับ ส่วนที่ลงลึกมากๆไปเนี่ย
ครับ
ตัวนี้เขาจะแปลงเป็นเงินสดแล้วให้
อ่า
อ๋อคืนให้เรา
คืนไป
อ่า
เข้าท่าเข้าท่า
อ่าฮะ
จะได้หุ้นไปนะแต่จะมีเงินสดเพิ่มเข้าไป
ครับ อ่าครับผม
อ๋อมีเงินสดเพิ่มให้เรา
ทำให้รวมเสร็จแล้วเนี่ยขาดทุนจำกัด
อ๋อ
ขาดทุนจำกัด
อาจจะลงไป 15% แต่จะไม่ลึกเหลือ
เฮ้ยเข้าท่า
อืม
20-30%
อ่ะอย่างนี้สมมติโอเคเราใส่
อืม
option เพิ่มอีกตัวหนึ่งเพื่อให้เราได้เงินสดคืนมาถ้ามันลง
ครับ
ใช่
ต่ำกว่า กว่าที่เรากำหนดไว้แต่อย่างนี้ผลตอบแทนก็ต้องน้อยลงสิ
ใช่ครับ ใช่ผลตอบแทนจะลดลงเพราะว่า
ครับ น้อยลงกองแบบนี้แบบที่หนึ่ง
อะไรเพราะว่า
แบบที่หนึ่ง
อืม
ความเสี่ยงน้อยลงผลตอบแทนก็น้อยลง
แต่น้อยลงไม่มากหรอกนิดเดียว
ร้อย
แต่ก็ช่วยป้องกันความเสี่ยงไง
อ่าใช่นิดเดียว
แต่คุ้ม
ใช่ไหม
ครับผม
นะครับเพราะว่าสมมติยกตัวอย่างหุ้นตัวหนึ่งเนี่ยถ้า
คุ้มด้วย
ฮะ
ได้ผลตอบแทนอย่างปตท.สมมติได้สัก 6% เอามาใส่
ครับอืม
protection เนี่ย
เออ
อาจจะได้นะประมาณสัก 5%
อ๋อ
อ๋อแต่
แต่หายไปเปอร์เซ็นต์หนึ่งต่อปี
ก็
อ่าฮะ
ไม่
protect ข้างล่างเอาไว้
ใช่
อ่า
ว่าเฮ้ยไม่ใช่ลงไปเรื่อยๆขาดทุนไปเรื่อยๆขาดทุนไปเรื่อยๆนะ
ครับผม
ใช่ครับ
ลงไป 0 บาทปตทลงไป0
อ่า
บาทขาดทุนเยอะมาก
ครับ อันนี้แบบที่สองแบบที่สาม
อันนี้ แบบที่ตอบพี่ต้น
อ่า
ซื้อหุ้นแล้ว
อ่า
ซื้อตัวนี้ใช่ไหมเลือกหุ้นถูกตัวด้วย
ครับ
ใช่
อืม
แต่ปรากฏหุ้นวิ่งขึ้นฟ้าไปเลย
อ๋อ
แต่ได้ผลตอบแทนนิดเดียวเอง
อ่า
ใช่
ครับอ่า
6%
6%
โอ้รู้งี้ไปซื้อหุ้นไอ้รู้คำว่ารู้งี้เนี่ย
ซื้อหุ้นตัวเองดีกว่า
รู้งี้นะครับ
มันเป็นคำคลาสสิกมากเลยในตลาดหุ้น
กับสำหรับการลงทุน
นะฮะ
นะครับ
อืม
ให้มาแนะนำเรียกว่าตัว Bull Upside
อ่า
อันนี้ Bull Protect
ฮะ ครับ
อันนี้ Bull Upside
แล้วก็มี Bull Upside ก็คือว่าพอถ้าหุ้นขึ้นไปถึงระดับหนึ่งไกลๆเลยนะครับส่วนที่เกินขึ้นไปตรงนั้นนะแปลงเป็นเงินสดแล้วเอา
ครับ อืม ครับ ฮะ
อ๋
ครับผม
มาให้เจ้านัก
อ่า
อ
ลงทุน
อ่า
พูดง่ายคือตรงกันข้ามกันไอ้นี่ลงเยอะๆ
ครับ
ก็ส่วนที่ลงไปเกินกว่านั้นก็แปลงเป็นเงินสดให้
ตัดเป็น เงินสดใช่
ครับผมอ่า
ไอ้นี่ทะลุขึ้นไปเยอะๆก็แปลงเป็นเงินสดให้
อ่า อันนี้แบบสองแบบสามแล้วสี่ห้า
เอ้ยมีอีกเห
4
เอาอาทิตย์หน้าป่ะฮะ
รอ
5 4 5เอานี้เลยนะ
เอาอาทิตย์นี้เลยอาทิตย์เลย
อันนี้นะอธิบายไปเลย
ได้ 4กับ 5ก็คือว่าเราคุยกันมาตัวแรกจำได้ไหมครับ
เออ ครับ อืมขาขึ้น
ทำกำไร sideway ขาขึ้น
อ่า
ถ้าเป็นขาขึ้นนี่ขาขึ้นโอเคขาขึ้นขาขึ้น
แล้วถ้า ขาขึ้นหมดเลยนี่เลยเป็นฝั่งนี้ฝั่งซ้ายนี่เป็นฝั่ง
ขา
ครับ
ขาขึ้น
ขึ้น
แล้วถ้าตลาดมองเป็น sideway down
เรามองว่าลง
อ๋อ
มองว่า sideway down
อ้าว อันนี้แหละตัวนี้ครับใช้
sideway down
bear note
เออฮะ
นะครับ bear note ก็จะ
มองหุ้นขาลง
มองหุ้นขาลง
ตรงกันข้ามกับอันนี้ดิ
อืม
ตรงกันข้ามเลย
ครับ
ใช่ไหมอันนี้ก็หวังว่าหุ้นจะไม่ขึ้น
ใช่
ครับ
หวังว่าจะไม่ขึ้น
ไปถึงตรงนี้
อ่าฮะ
ห้ามขึ้นเยอะห้ามขึ้นเยอะ
มันลงมา
ครับ
ขึ้นเยอะสวย
ถ้าขึ้นเยอะนี่ได้ <laughs> เสียเงิน
ขึ้นเยอะก็ได้ต้องเอา
ครับผม
ใช่
หุ้นไป
อันนี้ได้เป็นมีแต่เงินสด
อืม
อ๋อไม่ได้เงินสด
ครับ
เราจะไม่มีการคืนหุ้นในราคาที่สำคัญ
อ๋อแต่ว่าหุ้นขึ้นเยอะเอาลูกค้าก็ต้องจ่ายตังค์สิ
อ่าเขาไม่อยากได้หุ้นเขาไม่อยากได้หุ้นเขาอยากได้เงินขาลงขาลง
ใช่ไหม
ถ้าเป็น
อ่า
ใช่ไง
ใช่ไม่มี
ถ้าผิดไงผิดคือถ้าหุ้นขึ้นเยอะก็ลูกค้าต้องจ่ายตังค์
เออ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตได้ทำให้เห็นว่า
อ๋อ
ครับ
ตัวนี้เนี่ยจะมีแต่เป็นประเภทจ่ายเป็นเงินสดเท่านั้น
อืม
นะครับแล้วก็ใส่
ครับ
protection ได้ด้วย
อ่า ครับผมอ่ะ
protection ก็คือไม่ให้มันขึ้นไปแล้วขาดทุน
เ
อ่า
เยอะๆก็
กิดซื้อไปแล้วแล้วหุ้นขึ้นใหญ่เลยใช่ไหมมัน
protect ไว้ ผิดคาด
อ่าครับ
ผิดคาดตัวนี้ก็ใส่ protection เอาไว้
ก็ protect ไว้
ครับผมโอเคมาดูรายละเอียดดีกว่า
อ๋อ
ดูภาพ
มาดูภาพ
จะได้จำได้
ดูภาพ
จำมาเลยอืม
ดูภาพจะได้จำได้ภาพ
โอ้ต้องผมแตะ
ครับผม
ถัดไป
คุณต้นยังไม่ขลัง
<laughs> ELN Blue Note
นี่นะครับเนี่ย
อ่า
อันนี้
ดูตรงนี้จะจำภาพได้แล้ว
อันนี้แบบหนึ่งแบบสองแบบสาม
อันนี้อันหนึ่งอันนี้
ใช่นะดู
ครับ
อันหนึ่ง
นี่แบบหนึ่งนะครับ
นี่คือแบบเดิมที่เรา
อ่า
แบบใส่ protection เนี่ยครับ
คุยกันตอนแรก
อ่า
เห็นไหมครับสีแดงจะถูกขีดเอาไว้แล้ว
อ๋อนี่
อ่า
ปิดไปเลย
ตรงนี้ปิดเอาไว้ก็คือพูดง่ายขาดทุนก็แค่นี้ไม่ได้ขาดทุนแบบนี้
อ่าฮะ
ใช่ใช่
ใช่ไหมไม่ได้ขาดทุนลงมาตรงนี้
ครับ
นะถ้าลงมาตรงนี้ได้เป็นเงินสด
อืม
แล้วคืนไป
อ๋อก็คือถ้าลงมาตรงนี้ไอ้ตรงนี้ได้เป็นเงินสด
ได้เงินสด
ครับ
จ่ายให้นักลงทุนไป
ใช่แล้วก็ได้หุ้นเข้าพอร์ตไปด้วย
อ่าฮะ
นะครับนี่แบบที่พี่ต้นถาม
อ่า
ถ้าขึ้นไป
ถ้า
ผมชอบแบบนี้
เรื่อยๆ
ราคา
ผมไม่ชอบป้องกันความเสี่ยงชอบต้องการเผื่อมี upside อ่า
ถ้าซื้อไปหุ้นวิ่งไปเรื่อยตอนแรกก็
อ่า ได้แค่นี้
เราได้แค่นี้
ได้แค่นี้เอง
เออเออ
ได้แค่นี้
นะครับแต่ปรากฏผ่านไปถึงจุดหนึ่งเนี่ยส่วนตรงนี้นะครับแปลงเป็นเงินสด
อ่าฮะ อ๋อ
แล้วก็ให้ลูกค้าไปอีก
ได้มากกว่าผลตอบแทนที่กำหนดไว้ในตอนต้น
อ่า ครับอ๋อ
ใช่ นะครับก็จะมีเงินสดตรงนั้น
แต่ว่าถ้ากำหนดสองตัวดิราคาตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ตรงนี้จะมี
ราคาสองที่
option 2ตัวแล้วนะครับถ้าจำได้
อ่า
ดี เนาะผมก็เพิ่งรู้นะว่าในตลาดหุ้นมีเครื่องมืออะไรที่แบบ
เออ
ให้เราใช้ได้เยอะเนาะ
หลากหลายจริงๆนะ
ครับผม
ถึงว่าต่างประเทศเนี่ย
มีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะ
มันถึงได้มีเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะบริหารความเสี่ยงได้มากมาย
เออ
เยอะ
จริงครับจริง
นี่แค่เริ่มต้นเองนะจริงๆมันมีเยอะกว่านี้อีก
ครับผม อันนี้คือ upside เยอะอันนี้ upside เยอะแต่ป้องกันความเสี่ยงไว้เยอะ
ไม่มันขึ้นอยู่กับว่านักลงทุนมองตลาดยังไงด้วยนะคือมันใช่แบบอยู่ดีๆจะมาซื้อไงคือ
อ่าใช่ เออ
เขาคาดว่าหุ้นจะขึ้นหรือหุ้นจะลงเนี่ย
ต้องมีมุมมองก่อนนะ
ต้องมีมุมมองก่อนแล้วเขาจะได้เลือก
อืม
product ได้ถูกว่าจะเอา
แต่ตอบโจทย์
เอ้ย
product
จริงๆ
ไหนไหนไหนก็ได้ไหนมีอย่างนี้ไหม
อะไร
ตรงนี้ด้วยตรงนี้เปิดนะแต่ตรงนี้แบบ cap
โอ้โห
ยังไม่มีอันนั้นจะ3ตัวจะ option 3ตัว
ถ้าเห็นอย่างนี้จะได้เทมา
โอ้โห ก็จ่ายแพงหน่อย
หมดเลย
จ่ายแพงหน่อยผลตอบแทนเหลือจุดจูใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ยอมยอม
อันนี้นี่ฝั่ง bear ที่บอกนะครับภาพจะตรงข้ามกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหุ้นขึ้นไปเรื่อยจะขาดทุนใช่ไหม
อันนี้ขาดทุนใช่
เออ
แล้วก็ขาดทุนไม่จำกัดแต่อันนี้น่ากลัวอีกนะเพราะว่าราคาหุ้นไปได้เรื่อยๆเลย
ใช่
เออ
เฮ้ยมันจะมากกว่านี้เพราะว่า
อันนั้นยังเป็นศูนย์อันนั้นยังเป็นศูนย์
เอออย่างมาก
อย่างมากก็ขาดทุนเหลือศูนย์
เหลือ
ใช่
แต่อันนี้ถ้าหุ้นขึ้นไปเรื่อยๆมัน
ศูนย์
ไปเลยนะ
ขึ้นไปกี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
unlimit
อันนี้ก็ลงไปเรื่อยๆเพราะ
ก็ได้ก็เลย
อืม
ฉะนั้นตัวนี้ เนี่ยใช่ตัวนี้สำคัญที่สุดใส่
unlimit loss
protection
เออ
นะครับเวลาซื้อเราจะแนะนำลูกค้าให้ใส่ protection เสมอ
ครับ อืม
ใช่เพราะว่ามันไม่มีความเสี่ยงความเสี่ยงลด
ครับ
นะครับ
ลงแต่ต้อง
ใช่
ครับ
บอกนิดนึงว่านักลงทุนจะเลือกไอ้แบบเนี้ยหรือเลือกแบบเนี้ยไม่ใช่อยู่ดีๆก็เดินเข้ามาในตลาดแล้วบอก
หนึ่งอืม
แล้วบอกเอา
เอางี้
เออ
เอางี้
ครับ
ต้องถามใจตัวเองก่อน
เออ
ใช่
นะว่าจะมองถ้าเป็น sideway up
อ่า
อันนี้ถ้าเป็น sideway up
ใช่ ครับ
ถ้าเป็น
หรือ sideway
ไม่
sideway down
เฉยๆก็ได้หรือ
ดาว
sideway เฉยๆก็ได้
sideway ก็ได้
sideway เฉยๆก็ได้
sideway เฉยๆก็ได้แล้วนี้
หรือลงนิดหน่อยก็ได้นะลงไม่เกิน
อ่า
5% ก็ยังได้นะ
แบบที่หนึ่งนะแบบที่หนึ่งสรุปก็คือว่า sideway หรือลงนิดๆอ่าแบบที่สองเป็นไง
อันนี้ แบบนี้ ลงนิดๆแบบที่สองก็คือเหมือนกัน
เหมือนมองเหมือนกันแต่การขาดทุนไม่จำกัด
อ่า
การขาดทุนเยอะการขาดทุนไม่จำกัด
อ๋อครับ แบบที่สาม
แบบ 3 นี่คือ
แบบที่สามคือ แบบคุณต้นพ่อชอบอ่ะ
อ่า
มองเหมือนแบบหนึ่งแต่กลัวมาเสียใจว่าซื้อหุ้นดีกว่ารู้งี้ซื้อหุ้นดีกว่าเพราะว่าหุ้นวิ่ง
อ๋อ เออฮะ คือมองมันคือมีความมั่นใจแหละว่าจะขึ้นแต่กลัวกลัวนิดๆนะครับซื้อแบบนี้
นะครับ
อ่า แบบ
เข้าท่าเข้า
ส่วนอันนี้
ที่สี่
ท่า
มองว่า sideway หรือลง
หรือลง
โอ้
ถ้าขึ้นจะขึ้นไม่เยอะ
ยิ่งลงเยอะยิ่งดี
อ่าฮะ
ขึ้นก็ห้ามขึ้นเกิน 5% อย่างเงี้
เอ๋
อ่าฮะอ่าฮะ
ยครับ
แต่ถ้าลงไปเยอะๆมันก็ไม่ได้ดิเนาะ
ยังไงครับ
ก็ได้เท่าเดิมไง
ถ้าลงเยอะๆไม่ได้เท่าเดิมนะ
สังเกต Product ตัวนี้เนี่ยเวลาทำกำไรเนี่ยเขาจะมีแคปอยู่
เนี่ยแคปไว้เนาะทำไม
อ่าลงลงไม่เยอะ
ใช่
ไม่เอาแบบเนี้ยที่มัน
<laughs> ที่ผม
เขามี
ไม่แคปอ่ะ
บอกไง
ลงแล้วมี upside <laughs> ยังไม่ได้ทำ
ทำไม
เออ
ผมอยากได้อย่างเงี้ย
เดี๋ยว
แค่นี้ก็แย่แล้ว
ไม่
แค่นี้ก็แย่แล้ว
ก็เหมือนคุณต้นบอกว่ามันมีไหม
เออ
ฝั่งนี้ยังมี upside นะ
cap ตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ย
เออฮะ
ครับผม
ก็อยากได้แบบเฮ้ยผมไม่เอา cap แบบผมเอาแบบอย่างนี้เลยไม่ได้หรอ
ครับ อืม
เพิ่มได้สำหรับพี่กวี
อ๋อ
เออ
แต่พวกสินค้าพวกนี้คุยกันได้นะ
ไม่ได้
คุยกันได้
และสร้างออกแบบ
แล้ว
คือแบบนี้คือแบบ
ให้ได้
แต่อันนี้
มาตรฐาน
ใช่
ดูเสี่ยงเกินไปเพราะว่ามัน
นะมาตร
loss เยอะก็เลยมา cap
เพราะฉะนั้นบอกให้ซื้อ protection ด้วยนะครับ
เออ
แต่ฝั่งนี้จะมีแต่ cash อย่างเดียวนะ
ครับ
ใช่
นี่ cash อย่างเดียวอันนี้
ครับฝั่งนู้นเป็นได้ทั้งหุ้นหรือเป็น
cash แล้วก็ผลตอบแทนที่เป็นเปอร์เซ็นต์ได้ทั้งหุ้นไปด้วย
ใช่
อ่าฮะ แต่หลายคนบอกว่าโอเคพอเข้าใจเรานะครับฟังแล้วดูแบบรายการเราย้อนหลังก็ปรากฏว่าดูแล้วก็ไม่รู้เรื่องอีก ทำไงดีอ่ะคุณดรเอก
เอา คุยโทรมาคุยได้
อ่า
ได้โทรมาได้เลยนะครับ
เอ้ย เงินเริ่มต้นเท่าไหร่ก่อนเนี่ยเงินเริ่มต้นเท่าไหร่4
โทร
ล้านใช่ไหมยัง
4 ล้านขึ้นไป
ใช่4 ล้าน
แบบนี้ก็4 ล้าน
ทุกแบบ4 ล้านบาท
ฮะ
ทุกอย่าง4 ล้าน
คืออันที่หนึ่งก็คือโทรหาหรือว่าท่านมี
ครับ
EM ท่านมี IC ของท่านอยู่แล้วนะครับที่ตามสาขาตามคลิกหรือว่าตามสำนักงานใหญ่ของท่านเนี่ย
อ่าอ่า เออ ครับ
ท่านบอกเลยบอก EM ของเราเลย
อืม
ใช่ครับ
นะครับว่าอยากจะให้มาให้เรามาสอนแบบเนี้ยให้ลึกหน่อยตัวต่อตัวก็ได้นะ
อ่า อ่า ครับ
หรือเป็นสัมมนาย่อยๆก็ได้
บอกเลยถ้ามี4 ล้าน
อ่า
อยากจะลงทุนแบบนี้
ครับผม
เรียกเลย
ฮะ
เรียกไปคุย
เบอร์ติดต่อ
ได้
ได้เลย
ดรเอถ้าอยากถ้าจดสายตรงมาที่
เบอร์มือถือ
เบอร์มือถือเลย
เบอร์ติดต่อเบอร์อะไร
ก็026960571นะครับ
0571 0571 หรือว่าจดไม่ทันก็
026960571
026960011 ก็ได้
ต่อที่ call center เลย
อันนี้ call center เลย
เอาแต่คอลเซ็นเตอร์ก็ได้
call center เลยก็
นะครับ
เรียบร้อยไปเลย
บอกขอติดต่อแผนก ผลิตภัณฑ์
ก็มันบอก ELN เนี่ยต้องการซื้อ ELN ก็ได้เขาก็รู้
อ๋อเหรออ่า
หรือฝ่ายผลิตภัณฑ์คือ
ฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์ธุรกิจหลักทรัพย์
FP ครับ
Financial Product
ได้อ่ะ
ครับผม
วันนี้พอแค่นี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีอะไรเด็ดๆเกี่ยวกับ
ครับ
Product เรื่องนี้มาอีกเยอะให้ติดตามกันนะครับ
ครับ ก็ช่วงหน้านะครับมาดูว่าสัปดาห์หน้าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วหุ้นแนะนำจะเจ๋งเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับไปพบกันช่วงหน้าครับ
ครับ อืม อ่า ครับผม